โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้
สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับหลวงตาทีนี้เกิดเหตุต้องแยกทางกันเป็นเพราะว่า บุญวาสนาที่เคยทำร่วมกันมาหมดแล้วใช่หรือไม่นะ
ไม่ใช่ เพราะสิ่งที่เขาบันทึกทุกวัน
ครับ
ทั้งดีและไม่ดี นะลองผัวเมียบันทึกทุกวันนะทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกที่อยู่ด้วยกันนะตั้งแต่จำความได้นะลองมันด่ากันเนี่ยเอามาเลย5 นาทีเกลี้ยงเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ
บางทีไปโทษอดีตไม่ได้หรอก
กรรมปัจจุบัน
โทษปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สังคมปัจจุบันเนี่ย มนุษย์มัน
สิ่งเล้าสิ่งยั่วยุ
มีความเท่าเทียมกัน
ครับ
ผู้หญิงก็ทำงานได้เลี้ยงตัวเองได้ผู้ชายก็เลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหม มันไม่ง้อกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นรักเรามากกว่า อย่าไปรักคนอื่นมันมากนะรักตัวนี้ให้มากที่สุด ถ้ารักตัวเองอ่ะไม่มีใครทำให้ตัวเองไม่ทุกข์หรอก
ครับ
ถ้าไม่รักตัวเองก็ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ อารมณ์เสียก็ทำร้ายตัวเองนั่นแหละด่าเขาก็ทำร้ายตัวเองไม่ใช่ทำร้ายเขาหรอก
อ๋อ ครับ
เข้าเรา ถ้าฝึกในศาสตร์หลวงปู่เนี่ยอยากสัมผัสเรื่องพวกนี้นะไวๆนี่นะ อารมณ์ดีฮะ ไปที่ไหนก็อารมณ์ดีขึ้นที่ดีแถวนั้นก็มาหาเราหมดเลย
ครับ
ความรู้สึกเราก็จะรู้เอ้ยตรงนี้มัน เคยสวดมนต์ภาวนาเคยนู่นนี่นั่น